สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายถึง สิ่งที่แปลกอีกสิ่งหนึ่งของประเทศสวีเดนก็คือปั๊มน้ำมันนะครับผม ปั๊มน้ำมันของประเทศสวีเดนจะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะครับของสวีเดนเนี่ยจะไม่มีเด็กปั๊มคอยบริการนะครับ จะต้องบริการตัวเองนะครับผม ก็คือเราจะต้อง เติมน้ำมันเองนะครับในทุกๆวันนะครับที่เรามาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ สำหรับปั๊มน้ำมันก็จะมีปั๊มจะมี น้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินให้เราได้เลือกนะครับหลากหลาย ยี่ห้อแล้วแต่ละชนิดของรถของเรานะครับว่าเราเติมเบนซินหรือว่าดีเซลนะครับผม ก็ใช้การ์ดนะครับในการรูดเพื่อเติมน้ำมันนะครับผม ใน การ์ดเราเนี่ยเราสามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่ หรือเคาน์เตอร์ที่ปั๊มได้เลยนะครับว่าเราจะ เติมเงินไว้ที่กี่บาทกี่บาทนะครับผมแล้วก็ชำระค่าบริการได้ที่นั่น แล้วก็ใช้บัตรมารูดเติมน้ำมันในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลงไปที่ปั๊มน้ำมันก็ เนี่ยครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เติมน้ำมันเองเลยนะครับเนี่ยครับ เดินลงมาเติมเองเลยเนี่ยครับมี เบนซินเก้าสิบห้านะครับมีเบนซินเก้าสิบแปดนะครับมี อี แปดสิบห้านะครับผมแล้วก็มีน้ำมันดีเซลนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับขั้นตอนในการเติมก็เสียบบัตรเข้าไปนะครับ แล้วแต่นะครับว่า เราจะใช้แบบไหนบางคนก็กดเป็น ยอดจำนวนเงินนะครับผมบางคนก็ กดเครื่องเติมเลยนะครับกดกดที่หัวจ่ายเพื่อเติมเลยแล้วก็กล่าวเองว่าเราจะเติม ยอดเงินประมาณเท่าไหร่นะครับผม ก็ส่วนมากผมก็เติมพันหนึ่งนะครับ